สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมติวเตอร์ทนาย Don นะครับ เรามาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการ สอบทนายความในกระแสของ ยุคโควิดนี้ ทำอย่างไรที่เราจะสอบทนายความได้โดยเร็ว หนึ่งในนั้นที่ผมดูนะครับ ก็คือสนามสอบที่หลายๆคน เห็นแต่ว่ายัง จับต้องไม่ได้หรือยังคิดว่า ต้องสัมผัสตัวเองก่อนว่าเรามีความพร้อมในการที่จะ สอบทนายหรือเปล่าโดยไปลงภาคสอบภาคทฤษฎีก่อน นะครับ แล้วพอเห็นเราเห็นแสงของการสอบผ่านภาคทฤษฎีแล้วค่อยมาจับทางด้านภาคปฏิบัติหรือสำนักงาน หนึ่งปี นะครับ กรณีนั้นเราก็ว่ากันไป วันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะในเพจของสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความแห่งสภาทนายความนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของแบบแจ้งฝึกในสำนักงานทนายความ หนึ่ง ปีนะการเป็นทนายความนะครับ อย่างที่เรารู้ต้องมีคุณสมบัติ และที่แน่นอนคือต้องสอบนะฮะการสอบอันนี้เราก็สอบที่เรียกว่าสนามสอบ หนึ่ง ปี คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างครับ อันดับแรกเลยนะฮะจะต้องมี ทนายความนะฮะที่ได้รับอนุญาตมาแล้ว นะฮะไม่น้อยกว่า เจ็ด ปีเป็นผู้ควบคุมการฝึกหัดงาน นั่นก็หมายความว่าก็ต้องได้รับการเซ็นรับรองจากทนายความท่านนี้นะครับ จากนั้นหลายๆท่านนะครับ มีสำเนาปริญญาบัตรนะสำเนาปริญญาบัตรบางมหาลัยเพิ่งจบนะครับ ก็ใช้หนังสือรับรองของสภามหาวิทยาลัยได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวอาจารย์เองขอแนะนำว่าให้ confirm กับทาง สำนักฝึกอบรมนะครับ เกี่ยวกับเอกสารเหล่านี้ นะเอกสารอื่นก็เป็นสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน รูปถ่ายตามนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้สำคัญแล้วก็ในการแนบเอกสารไปในเรื่องนี้เนี่ย ขอสำเนาใบอนุญาตทนายความของ ผู้ที่จะรับฝึกหัดงานไปด้วยนะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ เรามาดูแบบฝึกกันนะฮะว่าหน้าตาของแบบฝึกเป็นอย่างไรนะฮะ แบบแจ้งการฝึกหัดงาน หนึ่ง ปีเนี่ย หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะสามารถหาดาวน์โหลดได้ นะครับ แล้วรายละเอียดจะอยู่ที่ความสำคัญของระยะเวลา การนับนะครับในการฝึกงานนะครับ หน้าต่อไปเป็นหน้าของผู้ฝึกหัดงานนั่นเองว่าจะไปทางไหนนะครับ นะว่าต้องเซ็นชื่อตรงนี้นะ จากนั้นเอกสารชิ้นนี้สำคัญมากเป็นเอกสารของทางท่านทนายความที่จะ เอ่อเขียนให้นะครับ แล้วก็รับรองเรา ในการฝึกหัดงานในสำนักงานทนายความเราต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะครับ หนึ่งก็คือมารยาทและจริยธรรมทนายความนะครับแล้วก็อย่างที่เราต้องมาทบทวนคือ หลักการดำเนิน วิธีพิจารณาทาง แพ่งและทางอาญานะครับแล้วก็อย่างที่เรารู้ว่าการสอบทนายเนี่ยเราต้องมีความรู้ด้านกฎหมายอื่นด้วย นะอันนี้เป็นคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะฝึกหัดงานในสำนักงานทนายครบหนึ่งปีรายละเอียดเพิ่มเติมท่านใดสนใจหรือมีสิ่งหรืออยากสอบถามก็ inbox มาสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ